สวัสดีผมเลียหิวไม่สวยนะสวัสดีผีเลียหัวครับนะผัวเลียหมีและผีเลียหม โอเคนะครับนักเรียนวันนี้เราจะมานี่ครับมาปลาช่อนไปต้มส้มไปซะยิบแซ่บๆนี่ครับนะน่าจะช่วงเที่ยงโดยประมาณครับนะโอ้ยห่อนห่อน ร้อนแทบแย่ครับน้อยแนวแก้ผมกับเบิร์ดครับผมผมต้องเข้าบ้านไปเอาแนวมาแก้แล้ว โอเคนะครับเนาะเราจะจับปลาได้ป่ะนี่ นักเรียนดูหำครูต้อยเอาไปแมนนักเรียนดูหำครูบอย นี่ครับเราจะจับปลาไปต้มส้มด้วยกัน โอ้ยน้องพี่หวานสนอพี่น้อง นักเรียนนักเรียนดูครูจะสาธิตวิธีการจับปลาช่อนในบวกนะ ครูจะใช้ไม้นะครูจะไม่ลงขี้ตมนะมึงเนี่ยเพราะครูใส่กางเกงเอาบุญมาเห็นไหมเนี่ย ว่าผมลืมไหมครับผมลงใส่ นี่ครับ ราขึ้นครับเป็นญาติห่างๆของลาคอสครับกางเกงครับผม โอ้ ตั้งแต่นอกมาขี้ตมกับน้อยเนาะ อย่านะนักเรียนอย่าแม้แต่จะคิดว่าจะเห็นกางเกงในคุณนะ <laughs> ไม่ได้เห็นหรอกเพราะคุณไม่ได้ใส่ เห็นรอบบัน โอ้จะไหนนะเขาที่ไหนรอบบันนี่พี่น้อง โอเคนะรอกันนะนักเรียน โอ้เถอะน้องบัน โอ้หันผมไปในบ้านผมกันนาสิใส่กางเกงสั้นๆมาครับเนาะ ผมลืมข่าวไปเลยกางเกงเอาบุญด้วยนะตัวนี้ อ่ะนักเรียน